ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับพวกผมใน Roblox นะครับผม map Kaiju Paradise กันนั่นเองนะครับ โดย map นี้เนี่ยก็จะเป็น map แนว roleplay นะครับผมเป็น map แนวเดียวกันกับ Infected Smile เลยนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับผม ก็โดย map นี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายด้วยกันนะครับ คือฝ่ายมนุษย์กับฝ่ายไคจูนะครับ โดยมนุษย์เนี่ยก็ต้องฆ่าไคจูให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนไคจูก็ต้อง แพร่เชื้อใส่มนุษย์ให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกัน นะครับผม โดยวันนี้เราจะมาแนะนำ ฝั่งมนุษย์นะครับว่า พวกอุปกรณ์หรือว่าชุดป้องกันหรืออาวุธเทพๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับในแมป สำหรับฝั่งมนุษย์นะครับในวันนี้ ก็คืออย่างแรกนะครับ อันจุดเริ่มต้นเลยแล้วก็จะมีชุดแลบให้ไม้เบสบอล ขวดนะครับ แล้วก็ทาโก้ตรงนี้นะครับ ซึ่งขวดนี้ก็หาได้ค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน respawn ช้านะครับ แล้วมันคนก็จะเก็บไปรวดเร็วมากๆนะครับ โอเค เราจะเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับ ฝั่งด้านบนตรงนี้นะครับ โดยในอาวุธของมนุษย์เนี่ยอาวุธที่เทพๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ นั่นก็คือ ขวานนะครับ ค้อนปอน แล้วก็ ขวานแบบนี้นะครับ มันจะมีบางอันที่เก็บได้นะครับ ขวานค้อนปอนแล้วก็ดาบคาตานะนะครับ นั่นคือ 3 อาวุธเทพนะครับของฝั่งมนุษย์ แล้วก็จะมีอาวุธอื่นๆด้วยนิดหน่อย แต่ไม่ได้เทพเท่า 3 อย่างนี้นะครับ ในห้องน้ำจะไม่มีอะไรนะครับ ในฝั่งของโรงอาหารจะมีไม้เบสบอล แล้วก็พวกอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ให้ ผมได้เก็บ แล้วก็มีมีดตรงนี้ 1 ที่ แล้วก็ จะมีมีดอยู่ตรงนี้อีก 1 ที่นะครับ ตรงนี้ แต่มีดมันก็เป็นอาวุธอยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับผม มันก็ไม่ได้ ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนในห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับผมเคยมาดูหลายรอบแล้ว มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นห้องเก็บของเฉยๆ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ฝั่งนี้ สำหรับในห้องตรงนี้ เราจะไปดู ในส่วนของ ฝั่งโน้นกันนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งมาที่จุดสปอนก่อนครับท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะครับ จะต้องเริ่มที่จุดเดิมทุกครั้งนะครับ นี่ เราจะมาเริ่มที่จุดเดิมทุกครั้ง ก็คือเรามาทางนี้นะครับ เมื่อกี้เราไปทางนู้นใช่ไหมครับ แต่เราจะมาเลี้ยวขวามาแทนครับทางนี้ ปึ๊บ ทางนี้ก็จะมีขวานนะครับ แล้วก็เป็น ที่อยู่ของดาบคาตานะนะครับ เขาจะโอ๊ย คิดถือว่าท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้ คือพอดีว่าผมลืมนะครับ ว่ามันจะมี สารพิษตกลงมาจากฟ้าด้วยนะครับ เมื่อกี้ แล้วผมก็เดินไปเหยียบมันพอดีเลยนะครับ ผมไปผิดทางด้วยให้ตายเถอะ โอเคนะครับ เราเริ่มกันใหม่นะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่งมาตรงนี้เลย ปึ๊บ มาทางนี้ แล้วก็จะเจอกับ เอ้ย ใจเย็น จะเจอกับนี่ครับ จะมีดาบคาตานะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ใจเย็นก่อนทุกคน <laughs> โอ้ย 3ตัวเลยเหรอ ต้องรีบหนีก่อนนะครับ ห้องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ขวานนะครับ กับค้อนปอนนี่นะครับ อยู่ตรงนี้ ค้อนปอน แต่ว่าผมโดน ในแบบนี้ก็จะมีความยากลำบากนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่า คนมันไคจูค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ จะลำบากมากนะครับ ถ้าเราไม่มีอาวุธดีๆเลยนะครับ อันนี้เราจะไปฝั่งนี้ต่อกันเลยนะครับ นี่ในห้องนี้จะเป็นห้องฉลามนะครับ ฉลามนี่โดนกินก็กลายเป็นไคจูนะครับผม ไม่ได้ตาย นะครับผม โดยที่ ห้องฝั่งนี้นะครับ จะมี เดี๋ยวขอดูก่อนมันคือห้องไหน อ๋อ นี่นะครับ ห้องเดิมที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ จะมีค้อนปอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในห้องนี้จะมีชุดป้องกันอยู่นะครับ เป็น อ้าว ผิดห้อง นี่จะมีพวกค้อนพวกอะไร มันจะสปอนสลับกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นของที่ตายตัวนะครับ แต่ห้องนี้อยู่นานไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแก๊สพิษแล้วมันจะกลายเป็นไคจู นะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร โอ้ย นี่ชุดนี้จะมีชุดป้องกันด้วยนี่นะครับ มันเหมือนมันจะเปลี่ยน ที่สปอนไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ใช่เปลี่ยนที่สปอน สิ่งของที่สปอนนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่หลักๆมันจะสปอนอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้จะเลี้ยวมาทางนี้ต่อ ครับ ทางนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าทางนี้จะมีห้องลับอยู่นะครับ นั่นก็คือมองจากแถวนี้ นี่ แล้วก็เป็นรูปของคนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็ ฝากคอมเมนต์มาในที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมรู้จริงๆครับว่าหมายถึงอะไร นะครับ เป็นห้องลับนะที่ผมบังเอิญมาเจอ นะครับ โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ห้องลับอย่างเดียว แล้วก็เดินมาทางนี้ต่อนะครับ ก็จะเป็นห้องต้นไม้นะครับ โดยที่มันจะมาจาก ทางนี้นะครับ ถ้าเดินมาจากจุดสปอนนะครับ มันจะเดินลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมเดินกลับมาให้ดูก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อน นี่นะครับ จะเดินต่อจากห้องฉลามนะครับ แล้วก็เดินต่อมาทางนี้เลย นะครับ ก็จะเจอกับห้องดอกไม้ ฝั่งนี้ โอ้ย ก็จะมีห้องนี้ผม จำได้มันไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เดินมาทางนี้ต่อ อ๋อ ไม่ใช่ นี่มาทางเดิม <laughs> ผมหลง เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ห้องนี้เท่าที่ผมจำได้ แล้วก็มาทางนี้ต่อเลยนะครับ ทางนี้จะเป็นพวกอาหารนะครับ อาหารนี้จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นอาหารอย่างเดิมตลอด แล้วก็ถ้าเป็นห้องฝั่งขวาทางนี้จะมีชะแลงอยู่ตรงนี้นะครับ ชะแลงเอาไว้โอ๊ยโอ๊ยโอ้โอ้ ชะแลงเราจะเอาไว้พังตู้น้ำนะครับผม ส่วนถามว่าพังทำไมนะครับ ก็คือ ส่วนห้องพวกนี้ไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ตู้น้ำเนี่ยจะพังเอาเจ้า กระป๋องน้ำนะครับ เอาไปแลกเป็นโทเค็นได้ นะครับผม ส่วนห้องนี้จะมีไฟฉายอยู่นะ ไฟฉายจะหยิบไม่ได้นะครับจนกว่าไฟจะดับ นะครับผม แล้วก็ห้องนี้จะมีเป็นท่อไปค้อนปอนนะครับ ก็จะสลับไป นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าวิ่งมาทางนี้นะครับ วิ่งต่อมาทางนี้ ก็จะเป็น ขวานนะครับ แล้วก็จะมีคาตานะอีกเล่มหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่มันจะสปอนอยู่ตรงนี้นะคาตานะอีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ไม้เบสบอล แล้วก็ถ้าวิ่งต่อมาทางนี้ก็จะเข้ากลับไปตรงกลางแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วจะมีอาวุธอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงชั้นตรงนี้เลย ที่ไม้เบสบอล แล้วก็จะมีชุดป้องกันนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ชุดป้องกันแบบที่ผมใส่อยู่นะครับ ชุดสีส้ม นะครับผม ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับตำแหน่งของของทั้งหมดนะครับ ในแมปนี้เท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมหาเจอ อันนี้ผมไม่ได้นับตอนที่แบบมันมีอีเวนต์ไฟดงไฟดับอะไรนะครับผม อันนั้นอาจจะมีของเพิ่มมาอีกก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม